สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ Phenix ประตูน้ำนะคะ เราจะพาขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศที่ชั้น หก กัน ที่นี่จะเป็นองค์พระพิฆเนศปางเหรัมภะคณปตินะคะ สามารถมาไหว้ได้ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มเลย บริเวณนี้นะคะมีชุดสำหรับสักการะบูชามี สอง ราคาค่ะ ก็คือแบบชุดมหาเฮงเสริมรวย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในชุดก็จะมีเป็นดอกไม้นะคะ ขนมมีนมค่ะ ตรงนี้จะเป็นสร้อยมุกนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกสีประจำวันเกิดของเราได้อย่างบุ๊งเนี่ยเกิดวันศุกร์ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ สร้อยมุกก็คือเลือกจากตรงนู้น หรืออีกแบบหนึ่งจะเป็นชุดพานดอกไม้นะคะ ชุดนี้จะหนึ่งร้อยบาทค่ะอันดับแรกเนี่ยเราต้องบูชาพระพุทธก่อนนะคะ จุดธูปสามดอกค่ะ จุดที่ตะเกียงเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จุดธูปก่อน อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะโอมตัสสัตโอมตัสสัตโอมตัสสัตดอกไม้นะคะ วางตรงนี้ สร้อย ถึงตรงนี้เนี่ยให้เอาสร้อยคล้องที่หัวหนูแล้วก็กระซิบขอพรข้างๆหูนะคะสามารถถวายหนูได้นะคะ คู่ละหนึ่งร้อยบาทตามศรัทธาค่ะ เดินตามลูกศรมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะปิดทองแล้วก็ทำบุญตามศรัทธาเช่นกัน ก็ปิดที่อัณฑะราชสีห์นะ ตรงนี้นะคะคุกเข่าแล้วก็กราบสามครั้งค่ะ ข้าแต่พระชัยมงคล ติจุเอีย เซ็งลีห่อตัวถังเพ่งนัง ต่อด้วยจุดที่ห้า จุดที่หก แล้วก็จุดที่เจ็ดค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยครบค่ะ หลังจากที่ไหว้พระพิฆเนศแล้วนะคะ บุ๊งก็ลงมาทานอาหารที่ร้านพาข้าวอยู่ที่ชั้น จี ของ Phenix ประตูน้ำค่ะ ร้านพาข้าวนะคะ เป็นร้านอีสานร้านดังจากบรรทัดทองค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มเลย ตำเส้นเล็กโคตรเครื่อง ค่ะก็จะมีเส้นเล็กค่ะ หมูยอ กุ้ง โรยด้วยแคบหมู มีมะเขือเทศสีดานะคะ ผักบุ้ง ที่นี่เวลาตำส้มตำเนี่ย เขาจะใช้มะนาวสดนะ แล้วก็ในนี้จะใส่ปลาร้านิดนึงค่ะ หืม รสชาติเข้มข้นมาก โอ้อันนี้โอเคเลยนะ เสิร์ฟแบบเย็นจัดอ่ะ กินแล้วมันสดชื่นดีอะ กุ้งสดมาก จะบอกว่าหมูยอในนี้อร่อยแหละ อาโตชอบแน่เลยอ่ะ น้ำตกเนื้อพิคันย่า เขาให้มะนาวมา บีบต่างหากด้วยนะ ตรงนี้เราก็บอกความเผ็ดเขาว่า เอาเผ็ดหน่อย อืม เนี่ย ไม่เหนียวนะ รสเปรี้ยวนำหอมข้าวคั่ว ไม่เผ็ดมาก ถ้าใครชอบเผ็ดก็สั่งเขาเอาเผ็ดเยอะๆเลยค่ะ ตำมังคุดสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เนี่ยคือแบบเป็นเมนู signature ของเขาเลยก็ว่าได้นะ เขามีเมนูตำมังคุดเนี่ยตลอดปีเลย เป็นใส่มังคุดนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ ปลากรอบมีกุ้งแห้งปน ใส่ปลาร้านิดนึง หืม เข้าใจแล้วทำไมเป็น signature มันสดชื่นมากค่ะ บอกเลย มันมีความหวานธรรมชาติของผลไม้ค่ะ อุ๊ย อร่อย อืม ฉ่ำมาก อืม ปลาคือกรอบมากนะ Very good อร่อย ลิ้นวัวซูวีย่าง จิ้มไข่ดองซีอิ๊วนะคะ แล้วก็กินกับพริกขี้กา ซึ่งเป็นสูตรของทางร้าน หืม ลิ้นวัวนี่คือนุ่มเลยนะคะ เขาเอาไปซูวี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยมาย่างค่ะ โรยด้วยข้าวคั่ว แต่ที่บุ๊งชอบมากก็คือไอ้ตัวพริกขี้กาเนี่ย มันหอม แล้วมันก็อร่อยอ่ะ เนี่ยกินได้อย่างนี้เลยอ่ะ อร่อยมาก มันมีรสแบบเค็มๆ แล้วก็หอมพริก แล้วก็นัวๆ ตำหลวงพระบางเนี่ยมันจะเป็นการเอาแผ่นมะละกอไปฝานเป็นแผ่นบางๆเนาะ แล้วก็มาตำเป็นส้มตำค่ะ ในนี้ใส่ปลาร้าด้วย มีถั่วฝักยาวนะคะ มะเขือสีดาค่ะ นี่คือสั่งแบบเผ็ดน้อย แต่ว่าดูสีสันน่าจะเผ็ดอยู่นะ อืม เผ็ด ครับ อ๋อ อ๋อ ไส้กรอกอีสานที่ร้านก็ทำเองนะคะ ลูกใหญ่อวบอ้วน ร้อน อร่อยฉ่ำมาก เสิร์ฟพร้อมขิงดองแตงกวากะหล่ำปี มะนาว พริกทอด กินแต่ขิงอย่างเดียว ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ เปรี้ยว เผ็ด หอม กลิ่นพริก แล้วก็กลิ่นสมุนไพร มีข่าตะไคร้ ผักชีฝรั่ง พริกแห้งทอดนะคะ มะเขือเทศ น้ำซุปเนี่ยคือแซ่บเลยอะ แซ่บจริง แซ่บร้านพาข้าวนะคะ เมนูที่บุญชอบมากที่สุดก็คือ ตำมังคุดสตรอเบอรี่ค่ะ จริงๆ อีกจานนึงที่บุญชอบมากคือไส้กรอกอีสานนะ อร่อยจริง แต่ขโมยของออโต้กินละ มาต่อกันที่ร้านที่สองนะคะ ก็คือ Pho14 ค่ะ Pho14 นะคะ อยู่ที่ชั้น จี ค่ะ ข้างๆร้านพาข้าวเลย ถ้ามาที่ร้านเฝอนะคะ เราก็ต้องกินเฝอสิเนาะ วันนี้ที่บุ๊งสั่งมาเนี่ยเป็นเฝอไก่นะคะ ใส่ไข่เส้นแล้วก็หมูยอค่ะ มะนาว พริกนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆ ได้แก่ถั่วงอก ใบโหระพา แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ อันนี้บุ๊งอาจจะใส่ตัวใบโหระพาลงไปนะ โอ้น้ำซุปหวานมาก ขอบอก อันนี้นะ จะเป็นครั้งแรกที่ Boonk กินกาแฟเวียดนามเลย อันนี้คือกาแฟไข่ร้อนเวียดนามนะคะ เขาบอกว่าเวลากินเนี่ยให้ลอง กินข้างบนก่อน เนี่ยมันจะเป็นสามชั้นนะ เห็นปะมันจะมีชั้นบนแล้วก็กาแฟแล้วข้างล่างเนี่ย ก็คิดว่าจะต้องเป็นนมข้นหวานอะนะ อร่อยมาก มันแบบออกแนวเหมือนแบบคัสตาร์ดอะค่ะ แบบ นวลๆเนียนๆนุ่มๆ แล้วก็หวานๆหอมๆอืม อร่อย มาคนละ อืม โอ้ยมัมชอบอ่ะโอ้ บันหมี่นะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้หมูสามชั้นแล้วก็หมูยอค่ะ มีพวกหอมเจียวพริกผักต่างๆเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นขนมปังฝรั่งเศส เราจะกัดด้านไหนดี
ด้านด้านด้านนั้นฮะ
ด้านนี้อ่ะ
ครับผม
It's a very ยาวมาก อ๋อมันจะกินนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วมันกินได้มีพริกด้วย
เดี๋ยวตักออกฮะ
เดี๋ยว มันอร่อยดีนะ มันไม่แข็งอย่างที่มัมคิดอ่ะ มันดูเหมือนจะแข็งแต่มันโอเคอยู่นะ ปอเปี๊ยะทอดค่ะ ข้างในเป็นไส้หมูนะคะ จะหั่นให้ดูไส้ นี่ไง มีวุ้นเส้นอ่ะ แล้วก็มีผักใช่ไหม แล้วมีหมู อร่อยดีนะ น้ำจิ้มเขาไม่ได้หวานมาก มันจะออกแนวเปรี้ยวนำ บุญจานะคะ มีหมูสามชั้น ผัดซอสเคลือบแบบหวานๆ อันนี้เป็นหมูแบบปั้นอ่ะ หมูสับปั้นเป็นก้อน แล้วทำเป็นแบนๆทอด ขนมจีนค่ะ ไชเท้า แล้วก็แครอทดองนะคะ ผักต่างๆ พร้อมน้ำจิ้ม ทีนี้เขาบอกว่าเวลากินให้ห่อ ผักกาดหอม ใบโหระพา สะระแหน่ แตงกวานะคะ อ๋อ นี่นี่นี่ ผักแพรวต้องใส่ เราชอบ ใส่แค่หมูสามชั้นก่อนเนาะ มันมีความแบบเหมือนคาราเมลมากๆเลยอ่ะ หมูหวานอร่อยมาก เดี๋ยวชิมนี้ก่อน มันเป็นหมูสับที่มาปั้นแล้วก็แบบมีการปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะไปทางเค็ม อันนี้จะไปทางหวานนะคะ คือแล้วแต่ชอบสำหรับร้าน Pho สิบสี่ นะคะ เมนูที่บุ๊งชอบมากในสุดก็คือ Bun Cha นั่นเอง ร้านที่สามนะคะ เราจะมากันที่ Merge Bar ค่ะ ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อยู่ที่ชั้น G ของ Phenix ประตูน้ำค่ะ ร้านนี้จะขายเป็นเมนูอาหารไทย แล้วก็มีอาหารยุโรปด้วยค่ะ รวมถึงเครื่องดื่มหลากชนิดเลย Merge Bar เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ พิซซ่า half ไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็เป็น half ไส้กรอกอีสาน เผ็ดอะ ซอสมะเขือเทศตรงนี้นะคะ เป็นแบบมะเขือเทศสด ดังนั้นน่ะจะมีรสเปรี้ยวนำ ไส้กรอกอีสานก็จะมีรสเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะคะ มีใส่พริกด้วย มันก็จะเผ็ด คือมันก็จะเป็นแบบแนวฟิวชั่นไทยยุโรปอะนะ ถ้าเป็นฝั่งไส้กรอกเยอรมันก็จะมีอารูกูล่าอยู่ข้างบนนะคะ อืม อืม มันเป็น combination ที่ดีงามมาก การที่ใส่ตัวอารูกูล่าลงไปนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมเป็นแบบเอกลักษณ์เลย ก็เลยทำให้พิซซ่าถาดนี้นะ มีทั้งความไทยจ๋าๆกับความยุโรป
No.
หอมอะ มีกลิ่นหอมแบบ ลมควันอะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะ นี่กุ้งแห้งข้างบนเพียบเลยนะ เต้าหู้ค่ะ ถั่วลิสงกับพริกป่นให้มาด้านข้างนะคะ
Mm, your favorite.
Yeah, always. อืม เขาผัดได้ดีนะ เส้นน่ะคือเหนียวนุ่มเลยค่ะ แล้วตัวซอสเนี่ย รสชาติมันจัดจ้านอยู่ การที่เราบีบมะนาวเข้าไปเนี่ย มันก็เลยเพิ่มรสเปรี้ยวยิ่งขึ้นนะคะ จานนี้โอเคเลย อืม กุ้งก็สด เนื้อพิคันย่าฉ่าน้ำปลา จะเสิร์ฟพร้อมกับเกลือพริกไทยแล้วก็มะนาว อันนี้เป็นเกลือฮิมาลายันนะ ตัวน้ำปลาเนี่ยมันมีความหอมค่ะ แล้วก็ได้รสเค็มหวานนะคะ ตัวนี้บุ้งว่ามันมีรสชาติในตัวอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ อย่างมากก็คือเพิ่มแค่เนี่ยพริกไทยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะบีบมะนาวก็ได้ เออ เราลองบีบมะนาวดูไหม บีบนิดเดียวพอ อืม บีบมะนาวก็อร่อยนะ ต้มข่าไก่ น้ำซุปร้อนๆดีจังเลยอ่ะ ต้มข่าเขาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ มีกลิ่นหอมของพวกแบบสมุนไพรไทยอ่ะ มีข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้อน Two Tone Fries ก็จะมีเป็น French fries แล้วก็อันนี้คือ Sweet Potato ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับ ketchup กับตัวนี้เป็นมายองเนส อ๋อ อร่อยอ่ะ อืม อร่อยทั้งคู่เลย อันนี้จะออกหวานหน่อย เพราะมันคือมันหวานนั่นเอง สำหรับร้าน Merge Bar นะคะ เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุดก็คือ พิซซ่านั่นเอง วันนี้เรากินไปทั้งหมด สาม ร้านนะคะ มีใครอยากทานหรืออยากชิมร้านไหนเป็นพิเศษก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวบุ๊งอโตแล้วก็โอเว่นจะไปกันก่อนนะคะ เราพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย